ทุกคนเคยสงสัยไหมครับ ว่าสามเหลี่ยมใดๆที่มีด้านทุกด้านเป็นจำนวนเต็ม จะสามารถแบ่งออกเป็นจิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากได้ทั้งหมดกี่รูป เดี๋ยววันนี้โครงงานของพวกเรา มีคำตอบครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทสร้างทฤษฎี หรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ โดยในหัวข้อว่าการศึกษาจำนวนครั้งในการแบ่งสามเหลี่ยมที่มีความยาวด้านเป็นจำนวนเต็มออกเป็นจิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากผู้ศึกษานะคะได้สนใจสร้างและวิเคราะห์ลำดับของสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นจำนวนเต็มหรือ Pythagorean Triple โดยอาศัยการค้นคว้าทดลองและผสมผสานความรู้เดิมกับแนวคิดใหม่ๆ เพื่อหาองค์ประกอบและความสัมพันธ์เชิงคณิตศาสตร์โครงงานนี้จึงเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถต่อยอดสู่คณิตศาสตร์ในระดับที่สูงขึ้นและส่งเสริมการคิดวิเคราะห์เชิงคณิตศาสตร์อย่างเป็นระบบค่ะวัตถุประสงค์ของโครงงานเรื่องนี้นะคะ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างด้านและความสูงของสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านเป็นจำนวนเต็มโดยวิเคราะห์การสร้างลำดับชั้นของสามเหลี่ยมที่ยังคงมีคุณสมบัติเป็นจำนวนเต็มในเชิงทฤษฎี และพัฒนาเป็นแนวคิดที่สามารถอธิบายขอบเขตของลำดับดังกล่าวได้อย่างเป็นระบบค่ะ โดยประโยชน์ที่ได้จากโครงงานเรื่องนี้นะคะก็คือหนึ่งสามารถวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านและความสูงเป็นจำนวนเต็ม ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการคำนวณและออกแบบงานทรงสามเหลี่ยมที่ต้องการความแม่นยำเนื่องจากค่าที่เป็นจำนวนเต็มจะสะดวกต่อการวัดและเขียนแบบค่ะ ขอบเขตของโครงงานนะคะก็เนื้อหานะคะก็คือการศึกษาโครงงานนะคะได้มุ่งศึกษาลำดับชั้นและโครงสร้างของสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านและความสูงเป็นจำนวนเต็มโดยใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสและชุดจำนวนพีทาโกรัสค่ะหรือว่า Pythagorean Triple ค่ะซึ่งเป็นพื้นฐานในการวิเคราะห์ค่ะ โดยด้านระยะเวลานะคะ ระยะเวลาในการศึกษาคือวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยข้อตกลงเบื้องต้นนะคะ จิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ หมายถึงสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านทุกด้านเป็นจำนวนเต็มค่ะ
ต่อไปก็คือเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ ทางคณะผู้ศึกษาได้ค้นคว้าเอกสารที่เกี่ยวข้องโดยเรียงลำดับเนื้อหาสำคัญดังนี้ครับหนึ่งครับสมบัติของหอรมหอรมหรือว่าหารร่วมมากนะครับของ A และ B โดยที่ A และ B เป็นจำนวนเต็มบวกที่ไม่เท่ากับศูนย์ครับหมายถึงจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากที่สุดที่สามารถหาร A และ B ได้ลงตัวครับต่อมาด้วยทฤษฎีบทเลขยกกำลังนะครับถ้า A และ B เป็นจำนวนจริงใดๆและ m n เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับสามารถเอามาเขียนแทนใน operation ดังรูปได้เลยครับต่อด้วยเรื่องสุดท้ายนะครับทฤษฎีบทพีทาโกรัสครับบทนิยามและสมบัติของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับบทนี้ได้กล่าวไว้ว่ากำลังสองของความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับจะเท่ากับผลรวมของกำลังสองอีกสองด้านนะครับและเราได้นำความรู้ของพีทาโกรัสมาเป็นบทกลับของพีทาโกรัสนะครับโดยที่ถ้า a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองแสดงว่าสามเหลี่ยมนั้นเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากครับแล้วก็ถ้า a กำลังสองบวก b กำลังสองมากกว่า c กำลังสองแสดงว่าสามเหลี่ยมนั้นเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมครับแล้วก็สุดท้ายถ้า a กำลังสองบวก b กำลังสองนั้นน้อยกว่า c กำลังสองแสดงว่าสามเหลี่ยมนั้นเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านครับไปคือสูตรของยูคลิดนะครับที่สามารถเขียนความยาวของสามเหลี่ยมต่างๆในรูปสามสิ่งอันดับพีทาโกรัสนะครับสำหรับจำนวนเต็มบวก k m n ใดๆที่ m มากกว่า n แล้วก็มากกว่าศูนย์ครับแล้วก็หอรมของ m และ n เท่ากับหนึ่งและ m กับ n ไม่มีสภาวะคี่คู่เดียวกันครับ
ต่อมาคือวิธีการดำเนินการนะครับลำดับการดำเนินการศึกษา หนึ่ง ศึกษาความรู้เรื่องสมบัติของหอรมอทฤษฎีบทเลขยกกำลังและทฤษฎีบทพีทาโกรัส สอง ศึกษาการวิเคราะห์ลำดับชั้นของสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านและความสูงเป็นจำนวนเต็มโดยใช้ชุดจำนวนพีทาโกรัสครับ ต่อมาก็จะเป็นผลการดำเนินการนะครับ ในกรณีศึกษาสามเหลี่ยมมุมฉาก ให้สามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากที่มุม พี คิว อาร์ เท่ากับ เก้าสิบ องศา ลาก คิว เอส ตั้งฉากกับ พี อาร์ โดย S เป็นจุดตัดบน พี อาร์ และกำหนดให้ พี เอส เท่ากับ A อาร์ เอส เท่ากับ B และ คิว เอส เท่ากับ H โดยที่ เอ บี เป็นจำนวนเต็มบวกดังภาพที่สองครับ ก็จากสมการที่หนึ่งกับสองนะครับ เราจะได้ค่า h ออกมาเป็น root เอ บี ครับ ซึ่งเราไม่สามารถสรุปได้ว่าสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ มีส่วนสูงเป็นจำนวนเต็มครับ เราจึงให้สามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากรูปใหม่นะครับและความยาวด้านแต่ละด้านเป็นจำนวนเต็มบวกและความยาวด้านสามารถเขียนอยู่ในรูป Triple Pythagorean ซึ่งสามารถเขียนในรูป เค ซี ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ เค เอ ทั้งหมดกำลังสองบวก เค บี ทั้งหมดกำลังสองเมื่อ เอ บี ซี เป็นความยาวด้านแต่ละด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากและ K เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆจะได้ว่าเมื่อแทน K ด้วย C จะได้ พี คิว เท่ากับ เอ ซี คิว อาร์ เท่ากับ บี ซี พี อาร์ เท่ากับ C กำลังสองได้ดังภาพที่สามครับจาก C กำลังสองเท่ากับ x บวก y เป็นสมการที่หนึ่งนะครับแล้วก็จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้ว่า เอ ซี ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก h กำลังสองเป็นสมการที่สองครับและ บี ซี กำลังสองเท่ากับ y กำลังสองบวก h กำลังสองเป็นสมการที่สามครับเราจะได้ h เท่ากับ root a กำลังสองคูณ b กำลังสองเพราะฉะนั้น h เท่ากับ ab ซึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกได้ดังภาพที่สี่ครับเห็นได้ว่ารูปสามเหลี่ยมนี้สามารถลากแบ่งได้หนึ่งครั้งนั่นคือแบ่งได้หนึ่งขั้นทำให้ได้จิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปครับอย่างไรก็ตามเมื่อทำการขยายสามเหลี่ยมให้มีขนาดใหญ่ขึ้น c เท่าโดยที่ c เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆจะได้ว่าด้านทั้งสามของสามเหลี่ยมมีความยาวเพิ่มขึ้นตามอัตราส่วน c เท่าดังภาพที่ห้าครับเห็นได้ว่าสามเหลี่ยมรูปนี้สามารถแบ่งได้สามครั้งนั่นคือแบ่งได้สองขั้นทำให้ได้จิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากสี่รูปครับเราจะได้ประพจน์ที่ว่าเมื่อทำการขยายสามเหลี่ยมให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น c กำลัง n ลบหนึ่งเท่าสามารถอุปนัยได้ว่าสามเหลี่ยมรูปนี้สามารถแบ่งได้สองกำลัง n ลบหนึ่งครั้งนั่นคือ n ขั้นทำให้ได้จิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากสองกำลัง n รูปครับโดยเราพิสูจน์โดยใช้หลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ครับโดยเราจะได้ภาพที่หกนะครับซึ่งคือแสดงรูปสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ ที่ขยายขนาดใหญ่ขึ้น c กำลัง n ลบหนึ่งเข้าจากภาพที่สี่ครับและทฤษฎีบทให้ k เป็นจำนวนเต็มบวกและ hk คือส่วนสูงของสามเหลี่ยมมุมฉากในขั้นที่ k จะได้ว่า hk เท่ากับ a กำลัง s คูณ b กำลัง t คูณ c กำลัง n ลบ k สำหรับจำนวนเต็ม st บางตัวที่ s บวก t เท่ากับ k บวกหนึ่งจากทฤษฎีบทข้างต้นนะครับจะไม่สามารถแบ่งในขั้นที่ n บวกหนึ่งได้เพราะว่า hn บวกหนึ่งเท่ากับ a กำลัง s คูณ b กำลัง t ส่วน c สำหรับ st บางตัวที่ s บวก t เท่ากับ n บวกสองซึ่งทำให้ hn บวกหนึ่งไม่เป็นจำนวนเต็มการแบ่งชั้นที่ n บวกหนึ่งจึงทำไม่ได้จึงแบ่งได้แค่ n ชั้นทำให้เกิดจิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากสองกำลัง n รูปครับ
ต่อไปก็จะเป็นกรณีศึกษาของสามเหลี่ยมมุมแหลมครับ ให้สามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมซึ่งเกิดจากการประกอบสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปที่มีอัตราส่วนต่างกันแต่ว่ามีด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งยาวเท่ากันมาประกบกันครับ ซึ่งเราจะลากสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ นี้จากจุด Q นะครับ ลากจากจุด Q มาตั้งฉากกับ พี อาร์ ที่จุด S ครับ ดังภาพที่เจ็ดครับ โดยให้มีอัตราอัตราส่วนดังภาพเลยครับ และเมื่อเราขยายขนาดของสามเหลี่ยมนี้สามเหลี่ยมจากภาพที่เจ็ดขึ้นเป็นขนาด ซี หนึ่ง คูณ ซี สอง กำลัง n เท่า เราก็จะได้ดังภาพที่แปดครับ ซึ่งจะเห็นว่าเราจะสามารถแบ่งเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากได้สองรูปก็คือสามเหลี่ยม พี คิว เอส ซึ่งสามเหลี่ยม พี คิว เอส เนี่ยจะสามารถแบ่งจิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากได้ทั้งหมดสองกำลัง n รูปครับในทำนองเดียวกันกับสามเหลี่ยม พี เอส อาร์ ครับจะสามารถแบ่งได้สองกำลัง n รูปเช่นกันครับ ดังนั้นเมื่อเอามารวมกันนะครับเราจะสามารถแบ่งจิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากในสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ ได้ทั้งหมดสองกำลัง n บวกหนึ่งรูปครับ กรณีที่สองนะครับเราจะพิจารณากรณีที่ลากส่วนสูงจากจุด P มาตั้งฉากกับ คิว อาร์ ที่จุด T ครับ เราจะให้ พี ที นะครับมีความยาว h ครับแล้วก็ คิว ที มีความยาว x ครับซึ่งเราจะใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสในการช่วยหาค่า x และหาค่า h ครับซึ่งเมื่อเรากระจายสมการที่สองครับก็จะเห็นว่ามีพจน์ของสมการที่หนึ่งอยู่ในสมการที่สองดังนั้นเราสามารถนำสมการที่หนึ่งมาแทนในสมการที่สองเพื่อหาค่า x ออกมาได้ครับซึ่งก็จะได้ค่า x ดังสไลด์นี้เลยครับซึ่งจะเห็นนะครับว่า x ที่ได้เนี่ยเป็นจำนวนเต็มครับเนื่องจาก ซี สอง สามารถตัดกับ ซี หนึ่ง ซี สอง กำลัง n ได้ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำค่า x ที่ได้เนี่ยมาแทนกลับไปในสมการที่ หนึ่ง เพื่อหาค่า h ครับ ซึ่งเมื่อแทนกลับไปเราก็จะได้ค่า h เป็นดังนี้เลยครับ ซึ่งก็จะเห็นว่า h เนี่ยก็ยังเป็นคงเป็นจำนวนเต็มอยู่เพราะว่า c สอง สามารถตัดกับ c หนึ่งคือสองกำลัง n ได้ครับ แล้วเราก็สามารถทำค่า x และค่า h นำกลับไปแทนในรูปภาพได้ดังภาพที่ สิบ เลยครับ ซึ่งในกรณีที่ สอง นี้เราก็จะสามารถพบได้ว่าก็ยังคงสามารถแบ่งสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ ออกเป็นจิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากได้ทั้งหมดสองกำลัง n บวกหนึ่งรูปเช่นเดียวกันครับ มาพิจารณาในกรณีที่สามครับ กรณีที่เราลากส่วนสูงจากจุด R มายังจุด U ซึ่งอยู่บนด้าน พี คิว นะครับ แล้วเราก็จะให้จุดเราให้เส้นตรง อาร์ ยู เนี่ยมีความยาว h แล้วก็เส้นตรง พี ยู มีความยาว x ครับ ซึ่งเราก็จะทำในทำนองเดียวกันนะครับ ก็คือใช้พีทาโกรัสในสมการที่ หนึ่ง และสมการที่ สอง แล้วเราก็จะมากระจายสมการที่ สอง แล้วก็นำสมการที่ หนึ่ง มาแทนในสมการที่สองนะครับ ก็จะได้ค่า x ของเราออกมานะครับ ซึ่งค่า x ของเราเนี่ยก็ยังคงเป็นจำนวนเต็มเหมือนเดิมครับ และเมื่อเรานำค่า x ที่ได้ไปแทนค่าในสมการที่ หนึ่ง เราก็จะได้ค่า h ครับ ซึ่งค่า h ก็ยังคงเป็นจำนวนเต็มเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็จะเอาค่า x และค่า h ทั้งสองนะครับไปแทนกลับในรูปเพื่อได้อัตราส่วนด้านทั้งหมดเป็นจำนวนเต็มครับ ดังในภาพที่ สิบสอง เลยครับ ซึ่งในกรณีนี้ครับ กรณีที่ สาม ก็จะเหมือนกับกรณีที่ สอง และกรณีที่ หนึ่ง ก็คือจะได้จิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดสองกำลัง n บวกหนึ่งรูปครับ ต่อไปจะเป็นกรณีศึกษาของสามเหลี่ยมมุมป้านครับ ให้สามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน ซึ่งเกิดจากการนำสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปที่มีอัตราส่วนต่างกัน แต่ว่ามีความยาวด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งยาวเท่ากันมาประกบกันครับ แล้วเราครับก็จะลากส่วนสูงจากจุด Q มาตั้งฉากกับ พี อาร์ ที่จุด O ครับ แล้วก็จะได้อัตราส่วนของด้านต่างๆ ดังภาพที่ สิบสาม เลยครับ จากนั้นนะครับเราก็จะขยายขนาดของภาพที่ สาม ขึ้นเป็นขึ้น ซี หนึ่ง คูณ ซี สอง กำลัง n เท่า ก็จะได้ดังรูปที่สิบสี่ดังภาพที่ สิบสี่ ครับ และสามเหลี่ยม พี คิว โอ นะครับ จะเห็นได้ว่าเราสามารถแบ่งสามเหลี่ยม พี คิว โอ ได้ออกเป็นจิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดสองกำลัง n รูป ในทำนองเดียวกันนะครับ สามเหลี่ยม คิว โอ อาร์ เราก็สามารถแบ่งได้ออกเป็นสองกำลัง n รูปเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นเมื่อเราเอามารวมกันสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ จะสามารถแบ่งเป็นจิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากได้ทั้งหมดสองกำลัง n บวกหนึ่งรูปครับ ต่อมาเราจะมาพิจารณาในกรณีที่เราลากส่วนสูงจากจุด P หรือว่าจุด R นะครับ ถ้าเราลากส่วนสูงจากจุด P มาตั้งฉากกับ คิว อาร์ ที่จุด T ครับ แล้วก็จุด R มาตั้งฉากกับ พี คิว ที่จุด S ครับ เห็นว่าจุดทั้งสองนี้อยู่นอกสามสามเหลี่ยมมุมป้านครับ หรือว่าสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ ทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้ส่วนสูงนี้ในการประกอบการวิเคราะห์ได้ครับ ดังนั้นในกรณีที่ สอง นี้จึงไม่สามารถวิเคราะห์ได้ครับ จึงทำได้ในสามเหลี่ยมมุมป้านนั้นจึงทำได้แค่กรณีเดียวก็คือกรณีที่ลากส่วนสูงจากจุด Q ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นจิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากสองกำลัง n บวกหนึ่งรูปครับ ต่อไปนะครับว่าจะเป็นการสรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะครับ จากการศึกษาสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านทุกด้านเป็นจำนวนเต็มนะครับ พบว่าเมื่อเราขยายขนาดสามเหลี่ยมให้ใหญ่ขึ้นเป็น c กำลัง n ลบหนึ่งเท่า เราจะสามารถแบ่งความสูงซ้ำได้ถึงสองกำลัง n ลบหนึ่งครั้งหรือเท่ากับ n ขั้นครับ ส่งผลให้เราได้จิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดสองกำลัง n รูปครับ โดยความสูงที่เราใช้แบ่งเนี่ยก็ต้องเป็นจำนวนเต็มเช่นกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ เมื่อนำสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปที่มีอัตราส่วนต่างกัน แต่ว่ามีความยาวด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งยาวเท่ากันเนี่ยมาประกอบกันเป็นสามเหลี่ยมใหม่ เราจะยังคงวิเคราะห์ได้อีกแบ่งเป็นสองกรณีครับ ในกรณีแรกเนี่ยก็คือกรณีที่เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับ เราจะสามารถแบ่งความสูงซ้ำได้จากทั้งสามมุมเลยครับ ซึ่งรวมกันทั้งหมดสองกำลัง n ครั้งครับ หรือว่า n บวกหนึ่งขั้น ซึ่งจะทำให้เกิดจิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดสองกำลัง n บวกหนึ่งรูปครับ และในกรณีที่สองครับ กรณีที่เป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน แม้ว่าเราจะสามารถแบ่งความสูงซ้ำได้จากเพียงมุมเดียวนะครับ ก็คือมุมป้าน แต่เราก็ยังคงสามารถแบ่งได้สองกำลัง n ครั้ง หรือว่า n บวกหนึ่งขั้น เช่นเดียวกับสามเหลี่ยมมุมแหลมครับ ส่งผลให้ได้จิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากสองกำลัง n บวกหนึ่งรูปเช่นเดียวกันครับ
โดยต่อมานะคะก็จะเป็นข้อเสนอแนะค่ะ ข้อแรกนะคะ ศึกษาบทกลับของการหาจำนวนครั้งในการแบ่งสามเหลี่ยมที่มีความยาวด้านเป็นจำนวนเต็มออกเป็นจิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่เพื่อทำนายว่าจิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั้นนะคะอยู่ในลำดับชั้นใดของการแบ่งค่ะสองนะคะก็คือศึกษาลักษณะทางเรขาคณิตของสามเหลี่ยมย่อยที่ได้จากการแบ่งค่ะ เช่นความคล้ายของรูปลักษณะของมุมและความสัมพันธ์เชิงตรีโกณมิติค่ะเพื่อนำไปสู่การจำแนกรูปแบบหรือการจัดหมวดหมู่ค่ะสามนะคะขยายผลจากสามเหลี่ยมมุมฉากไปยังสามเหลี่ยมใดๆเพื่อพัฒนาทฤษฎีการแบ่งความสูงที่ครอบคลุมสามเหลี่ยมทุกชนิดพร้อมทั้งวิเคราะห์ความเปลี่ยนแปลงในจำนวนและรูปของและรูปทรงของจิ๊กซอว์รูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่เกิดขึ้นค่ะ